บ่ต้องเอาเรือลงเลย
เอาละครับนี่ของแท้ บุ๋ย บุ๋ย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 น่ารักอ่ะ
โอ้ย ยังไม่บอกดูนะบุ้ยน้ำลายเต็มนากูได้เลยดิ
โอ้ยแต่อ้วยหนียังเห็นว่ากระไร
อันขอโทษหลายๆนะครับหัวหน้าอันมุมแดงไอ้มุมแดงนี่กินข้าวกำมาบอกครับผิวคือเป็นจังซั่น
โอ้ยเขาผิวสีแทน
อ๋อฝรั่งมัก
เขาเรียก ใช่เป็นผิวสีแทนนะครับ
นะ กรรมการเพิ่นกำลังบอกว่า อุโตเรียกผู้เบากันที่ดีบ่ลา ไม่ดีค่ะ
คู่นี้เราจะให้ไหว้ครูโชว์นะครับ
สำหรับมวยคู่นี้ครับเราจะทำการชกทั้งหมด 99 ยกครับ
วะ เฮ้ยกระต่ายเท่านั้นเพื่อ
มวยหญิงเนาะ
เอาเลยครับท่านผู้ชมครับ มวยคู่นี้เป็นมวยคู่ที่3ในเวทีแห่งนี้ ระหว่างน้องเปเป้กับน้องพลอย นะครับสำหรับน้ำหนักช่างเมื่อเช้า45 กิโลกรัม
นี่ยังก่อน
ต่างคนก็ต่างคิดต่างของก็ท่านทำนะครับตอนนี้ ไม่ลงตัวในการ
ว้า
โอ้ยสะอ่อนทาอันยกแขก
สุดยอด
ทาไหม
อะไรกันลูก ทำได้ทำเลยครับ เอาละครับมุมแดงครับตอนนี้กำลังจุ่มลงไปเพียงหัวเข่าแล้วก็จะเมบลงพอให้ย่องยอได้
เอาขึ้นเวทีครับ
ขึ้นแล้วครับ มาดูครับมวยหญิงตัดตาลูดแบบผู้ชายได้หรือไม่
ว้า
เชิญครับจ่าแดงครับ
เอาเขาเจ้าคือตูดง่ายแท้ไปผู้ชายคือตูดยากมันค่าอย่าง โอ้ยยิ่งตูดง่ายเนาะ
ขยับแดงแดงขยับเข้ามาอีกแดงขยับเข้ามาอีกแดงขยับ
ตูดเก็บ สิได้ฟังกรรมการเพิ่น จะไปตัวแพงไหนด่างเล่านั่นอันกรรมการค่ะเพิ่นคือว่าถอดมงคล มันว่าถือตากันที่เอาถอยหลังถอดมงคลซะก่อน ถอยครับเอาลงมาลงมา
ถ
ถอยหลังถอดมงคล
เอาถอดเลยลูกถอดเลย
ถอดเองก็ได้
ถอดเลยครับ อิติปิโสภะคะวะอิติปิภะคะวะอิติโสจุด
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
ยกที่หนึ่งชก
อ้าว
ใส่แรงๆเลยชกกันแรงๆเลย
ท่านผู้ชมครับ
หุบซ้ายหุบขวา อันผู้ลงแม่น้องพ่อยคือน้องหยังนั่น
เปลี่ยนมุม
เอาน้องเป้ เอาน้องพ่อยเจ้ากระตูนลงเห็นอย่างนั้นนี่อ๋ออยากจุ่มน้ำมันเย็นบ่พะนะ
ครับเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
จุ่มลงไปก็เย็นสั่นหัวดืดดืด
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
เอาขึ้นระวังน้ำด้วยล่ะเด้อย่ำตะโลด หลังจากเป้วายมาสูดไงแต่เป้ พ่อยสูดกันนะพ่อยสูดคือเป้นะปึ๊บ ก็อยากชน เอามวยตัวกันซะเกินเอาน่วมตัวกันซะเกิน
อ้าวตัดสิน เดี๋ยวเรามองกรรมการก่อน
อันนั้นคณะกรรมการจะตบดักนักมวยข่อยหลาย ตีแล้วบอลเดิน ตีเลย แม่บาดโค้งกันเลย
น้องเกตกก่อนครับ ยกนี้น้ำเงินชนะนะครับเพราะว่าแดง
ยกนี้น้ำเงินชนะ
แดงผักแดงผัก
แดงไปโย่เพิ่นเขาให้ตี
ให้น้ำเงินเป็นฝ่ายชนะ
คือกติกาแบบนี้ภาษาไทยเขาเรียกว่าคือนะครับ
ยกที่สามยกตัดสินด้วยยก
อ๋อ โอ้แสดงว่าห้ามซุก
ห้ามคือห้ามคือ
โอ้ห้ามคือห้ามซุก
ห้ามเขอกันอีกรอบนึง
อีกยกนะครับ
ขออนุ
ชีวิต
ยกสุดท้าย
ญาตประกาศครับ
ครับ
น้องแซมครับน้องแซมอยู่ไหนเชิญบนเวทีครับ
ยกที่สามนะครับยก
เอาน้องแซมขึ้นมาถึงเวทีนะ
แซมเชิญด่วน
นักมวยฟังนะครับนักมวย
แซมอยู่แล้วนั่นนั่นไหม
ยกที่สามยกตัดสินเด้
บอดแซมขึ้นมาเร็ว
ระวังน้ำนะหลุดไป
เอาเลยครับ
หลังจากเมื่อสักครู่ทำฟาวครับ มุมแดงไปเตะกระจับมุมน้ำเงิน
ยกที่สามนะยกที่สามยกตัดสิน
กรรมการเลยบอกให้นับคะแนนแล้วก็รวมได้เท่ากันตอนนี้เอากันใหม่ครับ
เดี๋ยวครับดูกรรมการครับดูกรรมการตัดสินนะ
ยกที่สองได้นี่ได้
ชกเลย
เอาแล้วครับเสียปีนักเข้าไปเพื่อ
น้อง
นี่แหละมองพักกันในคอยมาก เป็นจังไหนบานนี่ เดี๋ยวไป เดี๋ยวเราว่าครับผู้ใดชนะ
แดงชนะ
แหลง สีแหลงชนะ
นี่ครับกีฬาพื้นบ้าน
2-1 โอเคครับคู่นี้เสร็จตอนเชิญครับท่านพอครับ
มาลูกขึ้นมาขึ้นมา
ของ ชาวอำเภอห้วยเพิงครับพี่น้อง
ขึ้นมาแล้วลงมาลูกเร็ว
ฝ่ายแดงผู้ชนะครับ
มวยคู่ต่อไป